ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟัง รายการทิดบ้วนชวนคุยยามเช้า สนับสนุนโดย ปุ๋ยเต็มสูตรตราหัววัวคันไถ บริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชน
ท่านผู้ฟังที่เคารพรักครับ ทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์ วันนี้ก็มาคุยกับท่านผู้ฟัง ก็แน่นอนที่สุดครับเราก็หยิบปัญหาของแฟนๆรายการมาคุยกัน นะครับ แฟนรายการท่านบอกว่า อาจารย์ครับ จะปลูกต้นไม้ ทำยังไงให้ต้นไม้เจริญเติบโต งอกงามดี จะต้องปฏิบัติอย่างไรบ้างครับ ท่านผู้ฟังครับ คำถามนี้เป็นคำถามที่ สั้นๆ แต่คำตอบนี่โอ้โห ยาวเหยียดเลยนะครับท่านผู้ฟังที่เคารพ ก่อนอื่นท่านต้อง นึกซะก่อนว่า ไอ้ต้นไม้ที่เราจะปลูกเนี่ย มันเป็นต้นไม้ชนิดไหนกลุ่มไหน เราต้องเริ่มต้นแยกให้ออกซะก่อนว่า ต้นไม้ที่เราปลูกส่วนใหญ่เนี่ยมันจะมีอยู่สองกลุ่มใหญ่ๆกลุ่มที่หนึ่งก็คือต้นไม้ที่เป็นพวกพืชใบเลี้ยงเดี่ยว นะฮะกลุ่มที่สองก็คือพืชที่เราเรียกว่าใบเลี้ยงคู่ ดูยังไงครับ ถ้าเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวนะครับ ท่านดูระบบราก รากจะเป็นระบบรากฝอย เช่น ข้าว อ้อย มะพร้าว ปาล์มน้ำมัน นะฮะแล้วก็ ไผ่ อย่างนี้เป็นต้น นะครับ ก็จะเห็นว่า รากนั้นเป็นระบบรากฝอยก็คือมีรากเล็กๆออกมาที่โคนต้นนั้นเยอะแยะมากมาย นะครับไปดูที่ลำต้น ลำต้นมันจะมีลักษณะเป็นข้อเป็นปล้อง นะฮะดูที่ลำต้นดูอย่างอ้อยเห็นไหมฮะ ในหนึ่งลำก็จะมีเป็นปล้องปล้อง และที่ปล้องที่ข้อนั้นนะ ก็จะมีตาครับ ลองนึกภาพต้นไผ่นึกภาพต้นอ้อย นะครับก็จะมีตาอยู่ หลายคนบอกอ้าวแล้วต้นกล้วยอ่ะ ทำไมดูบนต้นไม่เห็นมีตาเลยไอ้ต้นที่ท่านเห็นอยู่บนอากาศมันไม่ใช่ต้น เขาเรียกลำต้นเทียม มันเป็นกาบใบ ต้นกล้วยลำต้นมันอยู่ใต้ดิน นะที่เราเรียกว่าเง่านั่นแหละ ท่านก็จะเห็นว่าที่มันแตกหน่อออกมาได้นั้นมันก็เกิดจากตาที่เง่านั่นเอง นะครับ ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ ทีนี้ถ้าเราไปพิจารณาที่ใบ เราก็จะเห็นว่า ใบของพืชใบเลี้ยงเดี่ยวเนี่ย มันจะมีเส้นกลางใบ <coughs> นะฮะ หลังจากนั้นก็จะมีเส้นขนาน กับเส้นกลางใบ ลองนึกถึงใบกล้วย จากเส้นกลางใบก็จะมีใบเส้น แยกย่อยออกไปแบบนั้น ซึ่งไม่เหมือนใบเลี้ยงคู่ ถ้าเป็นใบเลี้ยงคู่เนี่ย เส้นใบมันจะประสานกันเป็นร่างแห นึกถึงอย่างต้นมะม่วงอย่างนี้เป็นต้น นะครับ ทีนี้ในพืชใบเลี้ยงเดี่ยวเนี่ยนะครับ หัวใจสำคัญมันอยู่ตรงไหน อยู่ตรงยอดครับ ถ้ายอดที่เกิดใหม่ ซึ่งอยู่กลางต้น นะ ถ้ายอดมันเน่า มันเสีย หรือมันถูกเด็ดดึงถึงถอนออกมา ต้นไม้ต้นนั้นจะตายทันที นะครับ ตัวอย่างเช่น หนอนกอ เจาะยอด เจาะเข้าไปในต้นข้าว ไปกัดกินข้างใน ยอดออกมาจะแห้ง ต้นนั้นตายแล้ว นะครับ อย่างนี้เป็นต้น หรือกรณีที่ มะพร้าว เราเห็นว่ามีแมลงพวกด้วง เข้าไปกัดกินทำลายในต้น นะฮะ ยอดใหม่ แห้งตายแล้ว ไม่เกิดแล้ว หรือมะพร้าวตอนต้นเล็กๆ เราเพาะอยู่ แล้วเราไปรดน้ำ น้ำขังยอด นะครับ แล้วมีเชื้อไฟทอปเทอร่า ยอด หลุด ยอดก็ตายแล้ว นี่นะครับ เพราะฉะนั้นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวนั้น ใบยอดที่จะแตกออกมาใหม่เนี่ย มันจะต้องสูงกว่าใบเก่าเสมอ นะท่านไปลองลองสังเกตดูสิครับ นะฮะ อ้อยเนี่ย ใบใหม่ที่เกิดมาเนี่ย มันจะอยู่สูงกว่าใบเดิม ข้าวเนี่ย ใบใหม่ที่แตกออกมา มันจะต้องสูงกว่าใบเดิม แต่เมื่อไหร่ที่มันแตกออกมา แล้วใบมัน เตี้ยกว่า แคละแกร็นกว่า ใบเดิม นี่แสดงว่า มันอาจจะเป็นโรคไวรัสเข้าแล้ว นะครับ อ่า นี่ก็เป็นข้อสังเกตพืชใบเลี้ยงเดี่ยว ทีนี้ไปดูพืชใบเลี้ยงคู่ ถ้าเป็นพืชใบเลี้ยงคู่ตัวอย่างเช่น มะม่วง มะปราง มะยงชิด นะฮะ เงาะ มังคุดอะไรก็ว่าก็ว่าไป ระบบราก จะเป็นระบบรากแก้วครับ จะมีรากแก้ว รากกิ่ง รากแขนง รากฝอย และที่ปลายรากฝอยนั้น จะมีรากขนอ่อน อยู่บริเวณชายทรงพุ่ม ที่จะดูดน้ำ ดูดอาหารไปหล่อเลี้ยงต้น ลำต้น มีตาอยู่ แต่จะมองไม่เห็นข้อปล้อง นะฮะมองไม่เห็นข้อปล้อง เราจะสังเกตว่ามีกิ่งมะม่วงแตกมาจากลำต้น หรือจะเป็นต้นพืชอื่นก็ตาม อันนั้นก็คือมีตาแต่มองเห็นตาไม่ชัดเจน ใบ ใบของต้นพืชใบเลี้ยงคู่ เราจะเห็นว่ามีเส้นกลางใบนะฮะแล้วก็มีเส้นใบแตกแขนงออกมา แล้วก็แตกย่อยออกไปอีก ประสานกันเป็นร่างแห ลองนึกถึงใบมะม่วงนะใบมะยงชิดเนี่ยเป็นตัวอย่าง นี่คือข้อสังเกตทั้งใบเลี้ยงเดี่ยวและใบเลี้ยงคู่ ทีนี้เราไปรู้ทำไม เราต้องรู้สิครับ เพราะว่าถ้าเป็นอย่างพวกพืชใบเลี้ยงเดี่ยวเนี่ยรากเป็นฝอยอยู่ที่โคนต้นไอ้อย่างนี้เวลาเราใส่ปุ๋ยเราต้องใส่ใกล้ๆโคนต้น แต่ถ้าเป็นอย่างไม้ผลต้นมะม่วงอย่างเงี้ย เวลาเราใส่ปุ๋ย เราก็ใส่ที่ชายทรงพุ่ม เราไม่ไปใส่ที่โคนต้น เพราะตรงโคนต้นนั้นมันไม่มีรากกินอาหาร รากกินอาหารมันอยู่ชายทรงพุ่ม นี่คือสิ่งที่เราต้องรู้ลักษณะหน้าตาของพืชซะก่อนนะฮะ ทีนี้ไม่ว่าจะเป็นใบเลี้ยงเดี่ยว หรือใบเลี้ยงคู่ สิ่งสำคัญก็คือว่าอะไรบ้างที่จะทำให้มันเจริญเติบโต มันจะต้องมีวัสดุที่เกาะยึดลำต้นมันไว้ เช่นเราปลูกในดิน เราปลูกแบบไฮโดรโปนิก รากมันอยู่ในน้ำจริง แต่ก็ต้องมีแผ่นโฟมเกาะยึดลำต้นไว้นะฮะ เพราะฉะนั้นในดินมีอะไรก็มีธาตุอาหาร ซึ่งผมจะพูดรายละเอียดต่อไป นอกจากนั้นมันต้องการอะไรครับ มันต้องการน้ำครับทำไมมันต้องการน้ำ น้ำเป็นตัวทำละลาย ให้ธาตุอาหารพืชเนี่ยออกมา น้ำนั้นเป็นตัวที่จะไปละลายปุ๋ย แล้วก็ละลายธาตุอาหารออกมาให้ต้นไม้ได้รักษาความสดชื่นในต้นไม่เหี่ยว แล้วก็พาเอาธาตุอาหารมาด้วย เพราะฉะนั้นปัจจัยที่ทำให้ต้นไม้โตก็มีดิน มีน้ำ มีอากาศ คำว่าอากาศหมายถึงนะมีความร้อนความเย็นแค่ไหน จะสังเกตว่าธรรมชาติของพืชบางชนิดนะครับ อยู่ไม่ได้ในเมืองร้อน ตัวอย่างแอปเปิลสตรอเบอรี่อย่างนี้เราเรียกว่าไม้เมืองหนาว ก็แปลว่ามันเป็นต้นไม้ที่ต้องการอุณหภูมิต่ำๆในการอยู่ นะฮะในขณะที่ถ้าเป็นบางพืชที่เป็นไม้เขตร้อนอย่างมะม่วง คุณไปญี่ปุ่นคุณก็จะไม่เห็นไม่เห็นต้นมะม่วงเลยเพราะว่ามันขึ้นไม่ได้อุณหภูมิมันไม่เหมาะสมเพราะฉะนั้นเขาก็แบ่งออกเป็นไม้เมืองหนาว ไม้เขตอบอุ่นแล้วก็ไม้เมืองร้อนนะครับอันนี้ก็คืออุณหภูมิ นอกจากดินน้ำหรือว่าอากาศคืออุณหภูมินี่นะมันก็มีอีกปัจจัยหนึ่งคือเราจะต้องเข้าใจธรรมชาติของพืช ว่าพืชบางชนิดโดยธรรมชาติมันเป็นพืชน้ำมันอาศัยอยู่ในน้ำเลยผักบุ้งผักกระเฉดบัวนะหรือจะเป็นอเมซอนใบกลมอเมซอนใบพายหรือจะเป็นคล้าแดงคล้าเขียวกระจับเนี่ยเป็นพวกพืชน้ำบางชนิดเป็นพืชอยู่บนบกแต่ชอบน้ำเยอะนะบางชนิดอยู่บนบกแต่ชอบน้ำน้อยเห็นไหมฮะไม่เหมือนกันนะฮะแล้วก็บางชนิดนอกจากน้ำมากน้ำน้อยมันยังต้องการแสงแดดไม่เท่ากันบางชนิดต้องการแสงเยอะบางชนิดต้องการแสงน้อยนี่คือข้อวินิจฉัยโดยกว้างๆเพราะฉะนั้นเราจะต้องไปพิจารณาลึกลงไปว่าดินแบบไหนต้นไม้โตดีอากาศแบบไหนน้ำแบบไหนต้นไม้โตดีและเราจะทำความเข้าใจกับธรรมชาติของต้นไม้นั้นอย่างไรนะครับ
ใครๆก็รักหัววัวคันไทย ใครๆก็ใช้ปุ๋ยเราดีจริง เต็มสูตรเต็มร้อยเจ๋งไปทุกสิ่งปุ๋ยดีจริงๆหัววัวคันไทยชาวนาชาวไร่เบิกบานชาวสวนยิ้มหวานผลผลิตมากมายเติบโตมาสี่สิบปีตามมานะมีน้องสี่ก็ใช้ปุ๋ยดีเพราะเรามีไอโซเราไม่ได้โม้เราเจ๋งกว่าใครใช้กันทุกสวนไร่นาร่ำรวยทั่วหน้าเพราะหัววัวคันไทย
ดีครับผมเหมาะสมครับท่าน การเลือกสูตรปุ๋ยข้าวให้เหมาะสมก็เป็นสิ่งสำคัญครับพี่ วันนี้ปุ๋ยเคมีสูตร สิบหก สิบสอง แปด พลังสอง ตราหัววัวคันไถ เป็นคำตอบที่มั่นใจได้ เพราะครบถ้วนด้วยธาตุอาหารหลัก เอ็น พี เค และธาตุอาหารรองกำมะถัน ช่วยให้ข้าวต้นแกร่งแตกกอดี ใบเขียวตั้งชันรับแสง เมล็ดเต็มไม่ลีบได้ข้าวน้ำหนักดี คุ้มค่าการลงทุน ปุ๋ยเต็มสูตร ผลผลิตเต็มร้อย ต้องปุ๋ยสูตร สิบหก สิบสอง แปด พลังสอง ตราหัววัวคันไถ ของไทยเซ็นทรัลเคมีนะครับ
สุดยอดปุ๋ยสำหรับข้าวโพดอย่างแท้จริง ต้องปุ๋ยตราหูวัวคันไถ มีให้ท่านเลือกใช้ทั้งสูตร สิบหก แปด แปด พลังสอง สูตร สิบหก สิบสอง แปด พลังสอง สูตร สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ และสูตร สิบห้า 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 พรีเมียม ครบด้วยธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรอง พร้อมธาตุอาหารเสริม เม็ดปุ๋ยละลายง่าย ข้าวโพดโตไว ฝักใหญ่ สมบูรณ์เต็มฝัก นึกถึงปุ๋ยข้าวโพด ต้องปุ๋ยเต็มสูตร ผลผลิตเต็มร้อย ตราหัวคันไถ ผลิตและจำหน่ายโดย บริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชน